สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับพลแอบดูแมวฮานะครับนี่ไม่ใช่นะนี่มันการ์ตูน โอเคนะครับ เราจะมาดูแมวตั้งสามนะครับ แต่ว่ามันชอบหนีอ่ะ ตอนนี้ก็เหลือแมวสองตัวกับตัวนู่น น่ารักจังเลยตะเกียบได้ยินเสียงร้องแมวด้วยเมื่อให้อาหารแมวมีโอ ผมชอบเล่นของเล่นผมนะครับ นี่นะครับแต่ตุ๊กตาหมีเอาออกแล้ว น่ารักจริงๆ อดกินนะครับ ตัวใหญ่ กินจนจะหมดเลย เดี๋ยวดูนะครับเดี๋ยวผมลองดูนะครับ โอเคนะครับเราจะมาดูกันนะครับ เมียวเมียวเมียว โอเคแล้วให้อาหารแมวอีกเลย แล้วก็เทไปให้มั่วๆนะครับ โอเคครับนี่ผมไม่ให้นะครับ โอเคแมวเหมียวน่ารัก ว้าวกินข้าวด้วยอีกตัวหนึ่งอะ ว้าตรงนั้นไงฉันเจอมันแล้ว ตรงนู้นไงครับอือ เล่นซ่อนแอบกับหนูเหรอมันใช่ไม่มีทางหรอก อืมไปแล้วไปแล้ว เฮ้ยจะไปไหนอะรอหนูด้วยสิ กำลังมองคนแอบถ่ายระตากล้องอยู่เนี่ย เออก็ฉันจะไปพักกันสิ หรือว่าเราจะไปด้วยโอ้ยฉันไม่อยากจะไป งั้นก็ฉันอยู่นี่ละกันนะ โอเคเนาะเออ มันฉันจะมองตากล้องนะเพราะว่ามันพูดมากจริงๆและ เหรอ ถ้าทำไงดี เจ้าแมวสามเล่นซ่อนแอบทำไม โอ้เธอจะอยู่ตรงนี้มีปัญหาอะไรปะมันตากล้องมองไม่เห็นเลยนะเข้าใจไหม งั้นเหรอ อะไรเนี่ยกำลังอยู่ตรงนี้แหละเมียว เห็นไหม พูดเหมียวแล้วเนี่ย ไม่ยอมออกไม่ยอมลงมาสักที ก็จะอยู่อยู่นี่นี่เข้าใจไหม โอ้ยฉันจะออกไปแล้ว รอฉันด้วยสิฉันอยู่แต่คนเดียวได้เลย โอ้ย น่าเบื่อจริงๆ ฉันไม่ชอบเลย ฉันไม่ชอบอย่างนี้เลยเว้ย บ๊ายบายเจ้าแมวหนึ่ง บ๊ายบายเจ้าแมวสองเออเออเล่นอยู่เนี่ยโอ้ โอเคจะจะรอตรงนี้แล้วกัน โอเคนะสวัสดีสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ และก็อย่าลืมกดไลค์และ subscribe ด้วยนะครับ จะกดอัพไลค์หรือไลค์ก็ตาม โอเคสำหรับแค่นี้ก็ สวัสดีครับ